何してるよ。
What are you doing? 와.
뭐야 뭐야
คืออะไรคะ
어? 왜? 아, 오.
아.
ありがとうございました。お疲れ様でした。 아, 저희가 일본 투어를 마치고
หลังจากที่ทัวร์ที่ญี่ปุ่นเสร็จนะครับ
네, 여러분들을 너무 만나고 싶어서
พวกผมอยากเจอทุกคนที่ประเทศไทยมาก
네, 아시아 투어까지 하게 되고
ๆ ก็ได้มีโอกาสมีเอเชียทัวร์แบบนี้ครับ
저희가 처음으로 데뷔를 하고 여기 온 나라가 태국인데
ประเทศไทยเป็นประเทศแรกนะครับที่พวกเราเคยมาเจอทุกคนนะครับ หลังจากที่พวกเราเดบิวต์
슈퍼주니어로도 이렇게 많은 사랑을 받을 수 있었, 있었고
พวกเราได้ความรักจากทุกคนมากมายนะครับ
네, 그리고 또 이렇게 유닛으로 eunhyuk이랑 저랑 이렇게 또 여러분들께 많이 많은 사랑을 받을 수, 받을 수 있어 너무나 감사합니다.
แล้วก็วันนี้นะคะพวกเราพวกเรามาในฐานะ unit นะครับ ทุกคนก็ให้ความรักแบบอบอุ่นแบบนี้
정말 어떤 그 누구보다도
คือผมรู้สึกขอบคุณมากๆอะครับ
여러분들의 사랑을 어느 누구도 이기지 못할 것 같아요.
คือพวกผมรู้สึกว่าความรักของทุกคนนะครับ ไม่แพ้ใครเลยจริง ๆ ครับ
네.
정말 걱정하지 않고
ไม่เป็นห่วงกันนะครับ
열심히 잘 갔다 올 테니까 나중에
พวกเราจะทำหน้าที่ของพวกผมเต็มที่นะครับ
네, 그때까지 여러분들 아프지 마시고
แล้วก็กลับมาหาทุกคนไม่อยากให้ทุกคนป่วยหรือเจ็บนะครับ
네, 건강하셨으면 좋겠습니다.
รักษาสุขภาพนะครับ
감사합니다.
ขอบคุณครับ
네. <clears throat> 아, 네, 뭐 사실 마지막 멘트를 어, 준비를 못했어요, 사실.
คือผมไม่ได้เตรียมไว้อะครับว่าจะพูดอะไรตอนปิดท้าย
아, 뭐라고 그 인사를 해야 될지 몰라서 준비를 도저히 생각을 못 하겠더라고요.
คือไม่ได้เตรียมเพราะว่าผมไม่รู้ว่าจะพูดล่ำลายังไงอะไรอะคะ
네. 네. 어, 근데 정말, 음, 저희 SUPER JUNIOR로 데뷔하고 십 년 동안 이렇게, 어, 저희를 위해서 뭐 웃어주고 울어주고 응원해주고 사랑해주시는 분들이 계시다는 게 너무 감사한 일인 것 같아요.
หลังจากที่พวกเราเดบิวต์มาตอนนี้ก็เกือบสิบปีแล้วนะครับ ทุกคนก็คอยอยู่เคียงข้างพวกผมนะครับ ยิ้มให้ตลอดร้องให้เพื่อพวกผมอะไรอย่างเงี้ยครับ คือรู้สึกขอบคุณมากๆสำหรับเวลาและความรักของทุกคนนะครับ
네. 아, 아, 뭐, 네. 아, 이렇게 분위기가 되게 이상해질까봐.
ไม่อยากให้เป็นบรรยากาศแบบนี้เลย
어, 어, 그 되게 즐겁게 여러분과 인사하고 싶었거든요.
กะว่าจะล่ำลาแบบ happy อะค่ะ
음, 어쨌든, 아, 이렇게 또 D&E 투어를, 어, 잘 마무리할 수 있도록, 어, 우리 또 태국 분들이, 태국 팬분들이 이렇게, 어, 많이 응원해 주셔서 너무 감사드리고요.
ขอบคุณสำหรับความรักและกำลังใจที่ให้มานะครับ ที่ทำให้พวกเรานะครับคอนเสิร์ตของ ดี เอ็น อี นะครับ จบลงได้ด้วยดีนะครับ
네, 어, donghae 씨 말대로, 어, 항상 건강했으면 좋겠고요.
อย่างที่คุณ donghae พูดนะครับ อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะครับ
음, 더 멋진 모습으로, 음, 좋은 모습으로 다음에 꼭 다시 만나요, 여러분.
พวกเราจะกลับมาด้วยเป็นผู้ชายที่เท่กว่าเดิมนะครับ
<laughs> 어, <laughs> 그, 아,
네. 왜요?
ทำไมครับ
왜? 뭐가?
ทำไมครับ
여러분들 건강해야 돼요.
ทุกคนต้องรักษาสุขภาพนะคะ
바람 피면 신고할 거예요.
อย่านอกใจนะคะ
경찰 부를 거예요.
ผมจะเรียกตำรวจนะครับถ้านอกใจ
어, 우리 사진 찍을까요? 다 같이?
เรามาถ่ายรูปกันไหมครับ
좋습니다. 다 같이
ถ่ายรูปด้วยกัน
사 진.
사실.
นะครับ